กล้องอีโมพังค่ะ
สรุปหล่นหม้อ
ต้ม ใครกินกล้องต้มมา
บูรี่แล้วนะคะ ตัดชื่อช่องกันตัด
มาธันวาพร้อมกัน Sorry
ตื่นเต้น ทีนะครับ แล้วก็JamesMi Memories นะฮะมีของ
มีหอดมาด้วยนะ นี่ก็เป็นพนักงานของร้านอีกคนนะคะรีวิวหน่อยค่ะว่าอร่อยไหม
ก็กินไง
โอเค อร่อยเนาะ
ได้ละอยู่
อุ้ย แรงนะทักหลังเนี้ย มึงพอกันเถอะ
เฮ้ยดาครับคือ พวกตูเยี่ยนทำอะไรกัน
เก๋เก่าโรงเรียน
หอยที่
สวัสดีค่ะผมช่อง JamesMi Memories นะคะ นะคะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปเยี่ยมโรงเรียนนะคะไปหาอาจารย์กันนะคะทุกคนรอติดตามกันได้เลยนะคะแล้ว
มึงมันต้องลงกลุ่มกันใหม่
วันนี้มีใครมาบ้าง
อีมิวว่าไม่มาคนเดียว
อีมิวไม่มา
อีไก่มาแน่
มันบอกว่ามันไม่อยากมาแล้วมันนึกถึงอะไรเก่าๆมันไม่ชอบ
มันกลัวโดนคนบูลลี่
เอาจริงๆมึงว่ากูปะ
ถ้าจะบูลลี่มันอีมิวไม่มีใครกล้าบูลลี่มันหรอก
แล้วท่านวาล่ะ แล้วอีจิ๋มมา
เออจิ๋ม
ไปไหนกันมา จะไปขี่ <laughs> อีบ้า
การเราไปขี่รถกันไหมจะได้ลง
เลิก
เอ้ย
เหี้ย อีดีมา
อีดีมสายเสมอ
กินมั้งเนี่ย
กินดิ กินดีปะร้านดูแลสุขภาพ
ถ้ามันในกล้องไม่โฟกัสหรอ
ท่านมาไงล่ะ
มากับการเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับช่อง JamesMi Memories อีกแล้วนะคะ ตัดชื่อช่องกันตัด ก็ไม่ก็แบบนี้สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง JamesMi Memories อีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาที่โรงเรียนอู่ทองกันนะคะเราจะมาหาคุณครูที่สอนเรากันนะคะ เราดูกันเลยค่ะ
ดูที่อะไร
ได้ทำไม ต้องยิ่งใหญ่อ่ะเรื่องมาสอนนะ กูจะไปรู้ไหมไม่ได้อยู่
อร่อยไหม แล้วมึงก็บังแสงมัน
มันจะทะเลาะกัน
อะไรแม่ถ่าย vlog เหรอ
นี่ไงถ่ายวอล์กพวกมึงแต่งตัวเต็มยศจังว่าจะไปไหนกัน
ไม่ต้องรีบแต่เพื่อนรออยู่
ไม่ต้องรีบเพื่อนรออยู่
ได้นะไปได้
ต้องไปให้ดูกัน เดี๋ยวให้ของ
แต่ที่หมอซื้อในมหาลัยเพลงต้องซื้อข้างนอก
ซื้อข้างนอก
ล้างนอกจะถูก
ใช่
คนแบบอุ๊ยไอดอลวะ ไอดอลญี่ปุ่น
ไอ้จิ้มปะ
กูละกูคอยมองชน
มึงไปติ๊กขี้ดิน
ไกลๆอะญี่ปุ่นจริง
มึงดู
ไม่รู้เลยว่าใคร
ขี้ดินอย่าไปแข่งขี้ดิน
สวย
อุ้ย แรงนะทักหลังเนี้ย มึงพอกันเถอะ
แล้วเขาสงสัยพวกตัวเยี่ยนี่มันทำอะไรกัน
เก๋เก่าโรงเรียน
กูเป็นเจ้าของโรงเรียน โอ้โหศิษย์เก่ากูมึงเยี่ยมเราไม่ได้หรอได้
ร้อนอ่ะ เฮ้ยต้องลองเพลงพอเลนแล้วป่ะ
มึงไปนั่งใหม่ก็ได้
อัปเดต
วันนี้นะคะเราก็มาหาอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าอาจารย์ปุ๋ยไม่มานะคะทุกคนเพราะว่าเขาไม่สบายนะคะ วันนี้เลยเจอกับอาจารย์เดชนะคะทุกคน
เอาเดินไปคุยกับครูหน่อย
อาจารย์
เอาสัมภาษณ์
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะรู้สึกยังไงคะเวลาที่มีนักเรียนเก่ามาค่ะมาเยี่ยมนะคะ
ก็รู้สึกดีใจ
ค่ะตื่นเต้นไหมคะเนี่ย
ตื่นเต้น
หนูก็เขินมากเลย
ใช่ไหมเขิน
ก็แบบว่ามาโรงเรียนเก่ามาหาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย สัมภาษณ์เพื่อนๆด้วยแม่
อ่ะสัมภาษณ์
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ ฝากช่องดิคะ
อ๋อฝากช่อง โอเคทีนะครับ แล้วก็ JamesMi Memories นะฮะอย่าลืม
นี่นะคะ
report กันด้วย
report มาด้วยนะ report เยอะๆเลย นั่น น้องท็อปแท็บรู้สึกไงคะ ท็อปแท็บไง ดี
พูดจะครูแก่เลยอะ
กวนมาก
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่ในห้องสมุดกันนะคะ หุยดีมาก
อุ้ยดูรักกันมากเลยอ่ะรักกันจริงจัง
แสงดีมากเหมือนภาพยนตร์
ไม่ใช่ไปถ่ายกล้องเป็นกล้องฟิล์มได้ปะไปถ่ายเป็นกล้อง
มีการดูแบบมินิมอลมาก
เปิดแฟลชแล้วมันจะไปถ่ายกล้อง ปลาอีโฟมด อุ้ยเน็ตกันเริ่ม
โคตรปลอม
ซูมนะซูมนาฬิกายซูมนาฬิกาย
มันไม่บอกคุณเล่นไม่ได้ Tinder อะ
กาย อุ้ยทำไมหน้ากายมันเนียนวะข้างในกล้องวะ
ปลอม
เนียนสวยจริงมึงลองดูมึงต้องมาดูกันนึง
เปิดแฟลชได้ปะแต่ไปแต่งเป็นกล้องฟิล์ม
ได้
นี่นะคะก็หลังจากเล่มโรงเรียนนะคะก็มาชาบูนะคะทุกคน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับรายการ ซอยจุ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับเพื่อนของเรานะคะ
รายการพระบิดาพาเพลิน
เดี๋ยวโดนฟ้องเนาะ
ขอโทษอ่ะ
นี่นะคะนี่อันนี้เป็นเพื่อนเราอีกคน
ไฮ
ธันวาเซฮายค่ะ
ใช่ไฮค่ะ
รีวิวหน่อยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนนะคะชื่อจิ๋มค่ะทุกคนเดี๋ยวเราถ่ายแล้วเราก็จะทิ้ง IG ไว้ข้างล่างนะคะ อันนี้นะคะน้องการค่ะ ส่วนคนนั้นนะคะ ดาวโรงเรียนอุทองค่ะส่วนนี้นะคะลูกเย
ดาวซินโดรมค่ะ
ส่วนคนนี้นะคะชื่อใจค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเรามาทานชาบู ชาบูอะไรนะคะท่านว่า
ชาบูน้ำมุนค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา199 บาท refill น้ำไม่รู้ค่ะต้องถามอ้วนค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนของเราอีกคนหนึ่งนะคะชื่อน้องจีว่า น้องจีว่าค่ะ
ว่าไงค่ะ
ราคาเท่าไหร่
ลูกอมมันอร่อยอะไรวะ199 บาทค่ะ refill น้ำ29หรือ39
ทุกคนมากินกันเยอะๆนะคะราคาถูกกว่านี้ไม่มีแล้วก็คือเมนูมีเยอะมากใช่ไหมคะ
อร่อย
รีวิวหน่อยค่ะว่าอร่อยไหม
ก็กินไง
โอเคอร่อยเนาะ
เพราะมันเป็นไส้
ตอนนี้นะคะเราก็ถามเลยค่ะว่ารสชาติเป็นไงอบมืดไม่ไหว
อุ้ยดีมืดไม่ไหว อะไรวะรีบเพื่อนอ่ะอีจิ
นี่นะคะเราก็จะไป เอาน้ำนะคะ ทำไมเป็นคนแบบนี้ ตอนนี้นะคะน้องจีวานะคะ
ของเขาหกหมดเลย
เปิดประสบอุบัติเหตุนะคะ น้ำ refill 29 บาทเองนะคะ
โอเคโอเค
ซาสุราสิ
มันเป็นไอเนี่ยมันเป็นฟองอะ หกมันทุกคนหรือดอก ใครกดไม่หกอ่ะอีธันวาไม่ใช่ธันวาไปกด
มันฟอง
ขอน้ำจิ้มหน่อยได้ไหม
โอ้ร้อนอีดอกโบมาก
มึงอ้อมมึงเดินอ้อมไปได้ปะ
กินโชว์หน่อยเร็ว
แค่หนึ่งนะคะมันร้อนลูกปากไม่ได้ไอ้แล้วน่าจะลูกอื่นให้โอมูด
คือ vlog เราอันนี้คือช่องเรา อันนี้คือช่องเราเรายึดช่องถ้าช่องนี้ได้เงินเยอะก็เป็นเงินของเรา
วันนี้เราอยู่ช่องชั่วคราว
พระบิดาอะไรนะ
พระบิดาครับ
อืม
พระบิดาค่ะ
นี่นะคะ นี่ก็เป็นพนักงานของร้านอีกคนนะคะ พนักงานห้ามชูสองนิ้ว
ไม่ ก็คือแบบว่าจริงของ
รู้เป็นก้อนเลยอ่ะเหี้ย
เราก็ตั้งกล้องต่อ คิดถึงมิวเนาะ จุ่มเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมากินโชว์กันเลยย่าโมกูจะกินโชว์ มาธันวาพร้อมกัน
sorry ไม่ธรรมดา
ได้คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
ไม่ธรรมดา
ทุกคนค่ะมาพร้อมกันหนึ่งสองสาม
น้อย
อร่อยเนาะทุกคนและอยากจะบอกว่าน้ำจิ้มอร่อยมาก
ไปเลยว่า
แกพูดดังไปนะคะ มึงก็ไม่เข้าใจ influ หรอมันต้อง
ทำไมน้องไก่ต้องแอบในกล้องด้วยคะ
ไม่ได้แอบนะ
จริงๆน้องไก่ไม่ได้แอบอย่างนี้นะคะเป็นสองเลยอะค่ะ
ไม่ได้แอบนะคะ
ใช่หรอ
ทำไมหรอ รอตีเนยกรอบไหมคะ กล้องอีโมพังค่ะ
สรุปลนโม
ต้ม
ใครกินกล้องต้มมั่ง
อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนนะคะชื่อจิ๋มค่ะถ่ายแล้วก็จะทิ้งไอจีไว้ข้างล่างนะคะ อันนี้นะคะน้องการค่ะ
ยูทูบเบอร์คุณผัดนะคะ
ยังไม่อยากเลยตอนนี้
ยังไม่ไหว
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับรายการ
ซอยจุ
คือเมื่อกี้แบบโดนยึดช่องไปนะคะทุกคนนี่ดูสีผมเรานะคะ ไปเรียนอะไรมาคะ
นิเทศครับ
นิเทศนะคะ แล้วคุณท็อปล่ะคะไปเรียนอะไรคะเนี่ย
จะเป็นนายกครับ
จะเป็นนายกครับพูดในอนาคตพอเป็น
นายกสมาคมที่ดิน
อ๋อ อร่อยไหมกว่านี้กินชาบู
อร่อยมากเย็นมาก
ติ่มมากแล้วกินกันสองคนเลยใช่ไหม